สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนสมุดวิชาภาษาอังกฤษ ตัว S พิมพ์เล็กและตัว S พิมพ์ใหญ่ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณตุ๊กเราจะเขียนตัวอะไรคะเนี่ย
เอานี่ S พิมพ์เล็กและ S พิมพ์ใหญ่นะคะ เหมือนกันเลยค่ะตัว S พิมพ์เล็กใช
วันนี้ไม่ยากค่ะคุณตุ๊ก
่
อ่าลงมือเลยค่ะ S พิมพ์เล็กก่อนค่ะ
อ่าเริ่มที่ เริ่มที่ช่องแรกนะคะ โค้งค่ะ โค้งเห็นไหมคะ แล้วเฉียงเห็นไหมคะ แล้วก็โค้งเห็นไหมคะอ่าเลื่อนมาค่ะ
นิ้วไล่ไปเลยนะเด็กๆ
โค้งเฉียงแล้วก็โค้งเห็นไหมคะ เหมือนตะขอเลยค่ะครูผา
ใช่ค่ะ มาตะขอที่ใช้เกี่ยวของอะเนาะ
อ่าใช่เนี่ยเราโค้งแล้วเราเฉียงแล้วเราก็โค้งเห็นไหมคะอ่าโค้งเฉียงแล้วก็โค้งเลยค่ะอ่า
อ่าแล้วเด็กก็ไล่ไปนิ้วไล่ไปแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่ไล่ไปนะคะ
อ่า ทำทุกบรรทัดเลยนะคะทำทุกช่องนะ
อ่ามาดู S พิมพ์ใหญ่กันบ้างค่ะเหมือนกันค่ะคุณตุ๊ก
เหมือนค่ะ S พิมพ์เล็กและพิมพ์จะเขียนเหมือนกันเลยนะคะเราก็เริ่มอ่า
ก็จะง่ายไปอีกนะคะ เพราะว่ามันจะเขียนเหมือนกันนะคะ
ปึ๊บนี่เลยค่ะ เลื่อนมานะคะปั๊บเลื่อนมาค่ะอ้าวครูตุ๊กแหลมตรงนี้ผิดค่ะครูผาต้องลบก่อนนะคะ
ลบค่ะ ให้โค้งๆอ้วนๆหน่อยเนาะ
อ่า ต้องลบก่อนนะคะ อย่างนี้ไม่เอานะคะ ถ้าใครทำผิดเราก็ต้องลบไม่ใช่ผิดแล้วปล่อยนะคะ มันก็จะติดนะคะว่าไม่สวยอ่า
อืม เขียนแบบคุณตุ๊กนะคะ สวยทุกตัวเลย
อ่าเห็นไหมคะ
อ่าดูนะคะ
เด็กๆก็ทำทุกท่องทุกบรรทัดให้ตรง
แล้วก็เขียนด้านล่างคือ
แล้วบรรทัดคือเขียนชื่อชื่อนะคะ คือจุดเนี่ยคือบรรทัดให้เขียนชื่อไม่ใช่ขึ้นมาเขียนบรรทัดนี้นะคะ บางคนเขียนบรรทัดนี้นะคะ จุดให้ตรงกับนี่นะคะเขียนชื่อฉัน
โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ